วันนี้ผมอยู่ที่สวนนะครับ นานผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู แปลงองุ่นนะครับ ที่ ไม่ได้ดูแลเลย เพราะว่าผมติดภารกิจเยอะมากนะครับทำงาน ทำรถตัดหญ้าทำอะไรส่งลูกค้านะครับ เพราะช่วงนี้คนงานขาดนะครับ แล้วก็ หลายอย่างเดี๋ยวต้องลงมือด้วยตัวเองทำให้ผมไม่มีเวลาที่จะดูแล เข้ามาดูแลสวนเลยครับ ก็เหนื่อยมากครับช่วงนี้ เหนื่อยหลายอย่างครับ ที่ต้องแบกรับก็เลย ไม่มีเวลาดูแลสวนเลยทีนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูสภาพสวนวันนี้ว่ามันเป็นยังไงนี่คลิปนี้ผมจะถ่ายโดยที่แบบ เรียวๆเลยครับไม่ตัดต่อไม่อะไรแล้วก็จะลง เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูว่าตอนนี้สวนเป็นยังไงนะฮะ เพื่อนมาดูนะครับอันนี้แปลงองุ่นรูทเพลเลตของเรา หลังจากที่มันโดนเชื้อโรคเชื้อรากินแล้วผมก็ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งแตกมาใหม่ ไม่มีเวลามาให้ปุ๋ยมาฉีดพ่นธาตุอาหารก็ แล้วก็พ่นยาพ่นอะไรก็เลย นะครับที่เจอตอนนี้ คือ ราน้ำค้างนะครับผมเจ็บลิ้นนะพูดก็ลำบาก ช่วงนี้ โอ้ย ดูฮะ หนักครับหนักหนัก แต่ผมถ่ายให้เพื่อนดูตรงนี้จุดประสงค์เพื่อว่า เดี๋ยวผมเคลียร์งานเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมา แก้ไขดำเนินการ ดูแลฟื้นฟูมันใหม่ refresh มันใหม่ให้มันแบบ กลับมาเป็นสวนองุ่นที่สวยงามเหมือนเดิมให้ได้นะครับก็ฝากเพื่อนเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับว่า <laughs> ผมหนักจริงช่วงนี้งานช่างงานอะไรดูแล ทำงานเองเกือบทุกอย่างบางวันทำตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงคืนก็มีครับ ทำให้งานตรงนี้ก็ไม่ได้มาดูครับ ดูฮะสภาพตอนนี้นะครับ ไปดูแปลงใหญ่แปลงใหญ่นี้หนักเลยนะครับ หญ้าขึ้นไม่มีเวลา ทำเครื่องตัดหญ้าแต่ไม่มีเวลาจะมาตัดแม้แต่ของตัวเองนะครับ เหนื่อยหนักจริงๆ ให้ดูตอนนี้นะครับหลังจาก คลิปนี้ เดี๋ยวผมก็จะเข้ามา กับเคลียร์งานให้มันโล่งๆแล้ววางงานวางอะไร แบ่งงานให้คนนู้นคนนี้ทำให้มันลงตัวแล้วผมก็จะ มาเคลียร์สวนผมนะครับ ตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วก็ refresh รถตัดหญ้าที่เราทำเนี่ยมาตัดหญ้าออกไปเคลียร์ให้มันโล่งให้มันสะอาดแล้วก็ กลับมาบำรุงต้นให้มัน กลับมาสภาพปกตินะครับ ให้ดู สั่นๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าใช้มือถือนะครับถ่ายแบบเรียวๆเลยครับคลิปนี้ ดู ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ฮะ องุ่นที่ตัดแต่งใหม่แล้วเนี่ยไม่มีเวลามา ให้ปุ๋ยมาฉีดพ่นธาตุอาหารทางใบ ขึ้นมาก็ลาน้ำค้าง นะฮะ เหนื่อยจริงๆตัดแต่งไปว่าจะไอ้นี่แต่ก็ มันงานมันเร่งนะครับ ขาจองมาแล้วมันก็ต้องรีบส่งรีบอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้มันไม่มีเวลามาทำตรงนี้ ดูหนักแถวนั้นหนักเลยครับแถวนั้นนะ ดูน้ำค้างลงต้องรื้อใหม่หมด คือต้นมันยังอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งใหม่ออก ก็ให้มันแตกยอดมาค่อยบำรุงใหม่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเอาหญ้าออก ก็ถือเป็น ได้ทดลองรถตัดหญ้าไปในตัวครับรกขนาดนี้เดี๋ยวผมจะเอามาลุยแล้วก็ลงคลิปให้ดู แปลงนั้นตัดไปแล้วรอบหนึ่งแปลง ถึงเอวนะครับหญ้าเนี่ยถึงเอวเลยนะ หนัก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  อ๋อ เอว แปลงนี้ก็ลุยไปแล้ว เอาแบบเข็นมาลุยไปแล้ว รอบหนึ่ง นี่ที่ถ่ายคลิปลงไปนะ ก็ตัดได้เตียนอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าตัดได้เตียนอยู่เหมือนกันนะ ครับ เดี๋ยวผมจะมา รื้อใหม่นะครับหรือไม่ใช่รื้อองุ่นออกนะรื้อหญ้ารื้ออะไรออกรื้อหญ้าตัด กิ่งใหม่ให้มันแต่งใหม่ให้มันงอกให้มันแตกใหม่นะครับแล้วก็บำรุงใหม่นะครับ ก็จะใส่ใจดูแลให้มีเวลามากกว่านี้นะครับ ด้วย ภารกิจหลายอย่างนะครับมันก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้นะ <laughs> มันถ่ายให้เพื่อนดูเพราะว่า ก็เห็นแต่ตอนที่มันสวยนะครับบางคนก็จะ ไม่เห็นอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็อยากถ่ายทอดให้มันครบหมดทุกมุมนะครับว่า มันไม่ได้ง่ายนะครับกว่าจะผ่านไปได้นะครับ จากองุ่นเคยสวยๆนะถ้าไม่มีเวลานี่จบเลยนะ ใช่ไหม นะครับ แต่เป็นเรื่องปกติของคนทำเกษตรครับ ก็มีอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็จะมา รื้อฟื้นมัน ขอเวลาอีกสักประมาณ น่าจะ2 อาทิตย์ก็น่าจะเคลียร์ทุกอย่างลงตัวนะครับ ฝากเพื่อนติดตามเหมือนกันนะครับว่าการ ฟื้นตัวสวนองุ่นให้มันกลับมา สมบูรณ์อีกครั้งนั้นจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ปลูกองุ่นก็รู้กันอยู่แล้วว่าองุ่นนั้นไม่ใช่อะไรที่ปลูกง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะมันกว่าจะได้ต้นองุ่นที่สวยๆเนี่ยมัน ไม่ง่ายนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ